สำนักงานสหกรณ์จังหวัดชลบุรี มีนายสนิทต้นสมบัติ สหกรณ์จังหวัดชลบุรีเป็นผู้บริหารสำนักงาน โครงสร้างอัตรากำลัง ประกอบด้วย ฝ่ายบริหารทั่วไป กลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์ กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการบริหารการจัดการสหกรณ์ กลุ่มตรวจการสหกรณ์ กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์จำนวน สี่ กลุ่ม รับผิดชอบ สิบเอ็ด อำเภอ มีข้าราชการรวมทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ด คน พนักงานราชการ สิบห้า คน ลูกจ้างเหมาบริการจำนวน สิบ คน สำนักงานได้นำแผนงาน โครงการ มาขับเคลื่อนร่วมกับกลุ่มเป้าหมาย ประกอบด้วย สหกรณ์จำนวน หนึ่งร้อยสิบห้า แห่ง แบ่งเป็นดำเนินงานจำนวน หนึ่งร้อยสอง แห่ง เลิกอยู่ระหว่างชำระบัญชีจำนวน สิบสาม แห่ง กลุ่มเกษตรกรจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ แห่ง แบ่งเป็นดำเนินงานจำนวน ยี่สิบสาม แห่ง เลิกอยู่ระหว่างชำระบัญชีจำนวน หนึ่ง แห่ง ทั้งนี้ได้ร่วมบูรณาการกับหน่วยงานต่างๆในการพัฒนากลุ่มเป้าหมาย ให้เป็นไปตามนโยบาย จึงขอรายงานความคืบหน้าการปฏิบัติงานและผลการเบิกจ่าย ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ จังหวัดชลบุรีได้รับจัดสรรงบประมาณทั้งสิ้น เก้าล้านสองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ผลการเบิกจ่ายภาพรวม แยกตามประเภทงบรายจ่าย เทียบกับงบประมาณที่ได้รับ ข้อมูลณวันที่ เจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สรุปได้ดังนี้ งบดำเนินงานได้รับการจัดสรรงบประมาณ สองล้านสี่แสนหกหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท เบิกจ่ายได้ร้อยละ หกสิบเจ็ดจุดแปดศูนย์ งบบุคลากรได้รับการจัดสรรงบประมาณ ห้าล้านสองแสนแปดหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท เบิกจ่ายได้ร้อยละ หกสิบหกจุดหกเจ็ด งบเงินอุดหนุนได้รับการจัดสรรงบประมาณ ห้าแสนห้าพันห้าร้อย บาท อยู่ระหว่างการดำเนินเบิกจ่าย เนื่องจากได้รับโอนงบประมาณเมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งบลงทุนได้รับการจัดสรรงบประมาณ เจ็ดแสนสามพันสี่ร้อย บาท ผลการเบิกจ่ายได้ร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดสอง งบประมาณคงเหลือส่งคืนกรมส่งเสริมสหกรณ์เรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สรุปภาพรวมทุกประเภท งบรายจ่ายเทียบกับงบประมาณที่ได้รับ ผลการเบิกจ่ายได้ ห้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด บาทจุดศูนย์เจ็ด สตางค์ คิดเป็นร้อยละ หกสิบสี่จุดหกศูนย์ ต่ำกว่าแผนการใช้จ่ายงบประมาณเดือนพฤษภาคมที่กรมกำหนดร้อยละ สามจุดสี่ศูนย์ สรุปผลการปฏิบัติงาน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แยกตามแผนงานดังนี้ หนึ่ง แผนงานบุคลากรภาครัฐ พนักงานราชการปฏิบัติงานตามกรอบอัตรา โดยมีตำแหน่งว่างหนึ่งอัตรา อยู่ระหว่างรับสมัคร และผลการเบิกจ่ายเป็นไปตามรอบระยะเวลา สอง แผนงานพื้นฐานด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขัน มีการขับเคลื่อนงานดังนี้ ด้านการแนะนำ ส่งเสริม ตามแนวทางระบบส่งเสริมสหกรณ์ ซี พี เอส เพื่อให้สหกรณ์และกลุ่มเกษตรมีความเข้มแข็งตามศักยภาพ มีผลการดำเนินงานดังนี้ สหกรณ์มีความเข้มแข็งในระดับหนึ่งและระดับสอง ร้อยละ เจ็ดสิบสองจุดสี่ห้า กลุ่มเกษตรกรมีความเข้มแข็งในระดับหนึ่งและระดับสอง ร้อยละ ห้าสิบ สหกรณ์มีปริมาณธุรกิจเพิ่ม ร้อยละ เก้าจุดหนึ่งหก กลุ่มเกษตรกรมีปริมาณธุรกิจเพิ่ม ร้อยละ สี่จุดห้าหนึ่ง สหกรณ์มีอัตราส่วนเงินออมของสมาชิกต่อหนี้สิน ร้อยละ สามสิบสี่จุดเจ็ดแปด สหกรณ์ปิดบัญชีได้ภายใน สามสิบ วัน ร้อยละ แปดสิบแปดจุดหนึ่งสอง กลุ่มเกษตรกรปิดบัญชีได้ภายใน สามสิบ วัน ร้อยละ เก้าสิบห้าจุดหกห้า สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรมีกำไรร้อยละ เก้าสิบสองจุดเก้าแปด ด้านการกำกับดูแลและคุ้มครองระบบสหกรณ์มีผลดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง ดำเนินการประชุมซักซ้อมการตรวจการเรียบร้อยแล้ว สอง การตรวจการสหกรณ์โดยทีม เป้าหมายจำนวน ยี่สิบหก แห่ง ดำเนินการแล้วจำนวน ยี่สิบสี่ แห่ง คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสอง สาม การตรวจการตามคำสั่งนายทะเบียน เป้าหมายจำนวน สิบห้า แห่ง ดำเนินการแล้วจำนวน สิบสาม แห่ง คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเจ็ด สี่ ดำเนินการจัดประชุมคณะทำงานระดับจังหวัด เป้าหมาย สี่ ครั้ง ดำเนินการแล้วจำนวน สอง ครั้ง ด้านงบลงทุน สำนักงานสหกรณ์จังหวัดชลบุรีได้รับการจัดสรรจำนวน เจ็ด รายการ โดยรายการที่ หนึ่งถึงห้า ดำเนินการเบิกจ่ายเรียบร้อยแล้ว สำหรับรายการที่ หก และ เจ็ด ดำเนินการก่อหนี้ผูกพัน และทำใบสั่งซื้อในระบบ จี เอฟ เรียบร้อยแล้ว สาม แผนงานยุทธศาสตร์เสริมสร้างพลังทางสังคม ขับเคลื่อนผ่านแผนงาน โครงการ ดังนี้ โครงการส่งเสริมการดำเนินงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ดำเนินการภายใต้กิจกรรมดังนี้ กิจกรรมส่งเสริมการสหกรณ์ตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยจัดโครงการพัชรสุธาคชานุรักษ์ จังหวัดชลบุรี ณ โฮมสเตย์บ้านเขาใหญ่ อำเภอบ่อทอง จังหวัดชลบุรี เมื่อวันที่ ห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขณะนี้อยู่ระหว่างติดตามจัดเก็บข้อมูลภายหลังการฝึกอบรม กิจกรรมคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ ดำเนินการจัดกิจกรรมคลินิกสหกรณ์จำนวน สาม ครั้งจาก สี่ ครั้ง และครั้งที่ สี่ จะดำเนินการในช่วงเดือนกรกฎาคม กิจกรรมขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีเป้าหมายดำเนินงานในสหกรณ์ สี่ แห่ง ปัจจุบันดำเนินการชี้แจงแนวทางการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเตรียมความพร้อมในที่ประชุมคณะกรรมการดำเนินการของสหกรณ์จำนวน สาม จาก สี่ แห่ง กิจกรรมวันสหกรณ์นักเรียน ดำเนินการเมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงเรียนอนุบาลหนองใหญ่ โดยมีโรงเรียนเครือข่ายงานสหกรณ์ในจังหวัดชลบุรี เข้าร่วมจำนวน แปด แห่ง สี่ แผนงานยุทธศาสตร์การเกษตรสร้างมูลค่า ขับเคลื่อนผ่านแผนงาน โครงการ ดังนี้ โครงการส่งเสริมการแปรรูปสินค้าเกษตร ดำเนินการร่วมกับสหกรณ์เป้าหมายคือ สหกรณ์โคนมบ้านบึงจำกัด ผลการดำเนินงาน สหกรณ์มีแผนการเชื่อมโยงการผลิต และการตลาดสินค้าเกษตรแปรรูป ร่วมกับสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรในจังหวัดและนอกจังหวัด รวมทั้งสหกรณ์ได้จัดทำแผนการส่งเสริมการตลาดและผลิตภัณฑ์นม ทั้งระยะสั้นและระยะยาว ทำให้สหกรณ์มีมูลค่าการจำหน่ายสินค้าแปรรูปเพิ่มขึ้น การยกระดับสถาบันเกษตรกรให้เป็นผู้ประกอบการธุรกิจเกษตร โดยเข้าร่วมอบรมกับกรมส่งเสริมสหกรณ์ตามโครงการดังกล่าว โครงการเพิ่มประสิทธิภาพด้านการผลิตและการขนส่งของสหกรณ์เพื่อเป็นต้นแบบในการบริหารจัดการ อยู่ระหว่างการดำเนินการตามแผนงานที่ได้รับการอนุมัติ โครงการระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ มีจำนวนสองแปลง ประกอบด้วย แปลงใหญ่ปาล์มน้ำมัน และแปลงใหญ่ยางพารา ได้ดำเนินการส่งเสริมให้มีการบริหารจัดการกลุ่มร่วมกัน การจำหน่ายตลอดห่วงโซ่ การใช้เทคโนโลยีพัฒนาผลผลิต ให้มีคุณภาพได้มาตรฐาน ตลอดจนเชื่อมโยงการตลาดกับแปลงใหญ่เป้าหมาย เรียบร้อยแล้ว โครงการส่งเสริมและพัฒนาเพื่อรักษาและยกระดับความเข้มแข็งสหกรณ์กลุ่มเกษตรกร ดำเนินการคัดเลือกสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรเป้าหมายตามที่แผนกำหนดและอยู่ระหว่างการจัดเตรียมการประชุม อบรม รวมทั้งเข้าแนะนำส่งเสริมต่อไป ห้า แผนงานยุทธศาสตร์พัฒนาและส่งเสริมเศรษฐกิจฐานราก ขับเคลื่อนผ่านแผนงาน โครงการดังนี้ โครงการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพเพื่อแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินของเกษตรกร เป้าหมายคือ สหกรณ์การเกษตรปฏิรูปที่ดินอำเภอหนองใหญ่ คทช.จำกัดและสหกรณ์การเกษตรปฏิรูปที่ดินอำเภอบ่อทอง คทช.จำกัด การจัดประชุมคณะทำงานด้านส่งเสริมและพัฒนาอาชีพ ดำเนินแล้วจำนวนหนึ่งครั้ง อยู่ระหว่างเตรียมการจัดประชุมครั้งที่สองและสาม ในวันที่ สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การจัดกิจกรรมอบรมให้ความรู้ การยกระดับสินค้าสู่มาตรฐาน เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มแก่ผลผลิตดำเนินการแล้วหนึ่งแห่งคือ สหกรณ์การเกษตรปฏิรูปที่ดินอำเภอหนองใหญ่ คทช.จำกัด โครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชน อยู่ระหว่างเข้าร่วมอบรมกับกรมส่งเสริมสหกรณ์ โครงการแก้ไขปัญหาหนี้สิน และพัฒนาคุณภาพชีวิตสมาชิกสหกรณ์ กลุ่มเกษตรกร ด้วยระบบสหกรณ์ ดำเนินการแต่งตั้งคณะทำงานและทีมโค้ช คัดเลือกเป้าหมาย ประชุมชี้แจงกับสหกรณ์เป้าหมายแล้ว อยู่ระหว่างเตรียมจัดประชุมเชิงปฏิบัติการบริหารจัดการหนี้ ส่งเสริมอาชีพ และจัดคลินิกแก้หนี้ สรุปผลการขับเคลื่อนงานตามแผนงานและนโยบายของอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ การแก้ไขปัญหาหนี้สินของสมาชิกสหกรณ์ ดำเนินการกับสหกรณ์เป้าหมายจำนวนสองแห่ง มีผลการดำเนินงานได้ดังนี้ สหกรณ์การเกษตรเมืองชลบุรีจำกัด มีสมาชิกที่มีหนี้ค้างจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ราย มูลค่าหนี้ค้างชำระ ยี่สิบสี่ ล้านบาทเศษ ปัจจุบันติดตามหนี้ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ราย มูลค่าหนี้ค้างชำระที่ได้รับการแก้ไข แปด ล้านบาทเศษ สอง สหกรณ์แท็กซี่โลมาพัทยาจำกัด มีสมาชิกที่มีหนี้ค้างจำนวน ยี่สิบแปด ราย มูลค่าหนี้ค้างชำระ หนึ่งล้านเก้าแสนบาทเศษ ปัจจุบันติดตามหนี้ได้จำนวน เจ็ด ราย มูลค่าหนี้ค้างชำระที่ได้รับการแก้ไข แปดหมื่น บาทเศษ การสนับสนุนการแปรรูปสินค้าเกษตรและการเป็นผู้ประกอบการธุรกิจเกษตร หนึ่ง การใช้ประโยชน์จากอุปกรณ์การตลาด การอุดหนุนอุปกรณ์การตลาดที่จำเป็น มีการติดตามการใช้ประโยชน์กับสหกรณ์ที่ได้รับการอุดหนุนจำนวน หก แห่งอย่างต่อเนื่อง สอง การกระจายสินค้าเกษตร การเชื่อมโยงธุรกิจระหว่างสหกรณ์ จังหวัดชลบุรีมีสหกรณ์ที่มีการกระจายสินค้าเกษตร และเชื่อมโยงธุรกิจระหว่างสหกรณ์จำนวน ห้า แห่ง มีมูลค่าการเชื่อมโยงผลผลิตทั้งสิ้น สองร้อยยี่สิบเอ็ด ล้าน หนึ่งแสนบาทเศษ สาม การป้องกันและปราบปรามการทุจริตในสหกรณ์ การแก้ไขปัญหาเรื่องร้องเรียน ข้อบกพร่องของสหกรณ์ กลุ่มเกษตรกร จังหวัดชลบุรีมีสหกรณ์ที่มีปัญหาเรื่องร้องเรียนจำนวน สาม เรื่อง โดยกลุ่มตรวจการสหกรณ์ได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริง และได้แจ้งผลให้ผู้ร้องเรียนเรียบร้อยแล้ว จังหวัดชลบุรีมีสหกรณ์ที่มีข้อบกพร่องจำนวน แปด แห่ง ซึ่งสหกรณ์ทั้ง แปด แห่งได้ดำเนินการแก้ไขข้อบกพร่องตามคำสั่งนายทะเบียนสหกรณ์แล้ว แต่ยังต้องติดตามให้สหกรณ์ได้รับการชดใช้ความเสียหายให้แล้วเสร็จ การชำระบัญชีสหกรณ์ กลุ่มเกษตรกร จังหวัดชลบุรีมีสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรที่อยู่ระหว่างการชำระบัญชีจำนวน สิบห้า แห่ง สหกรณ์ที่มีแนวโน้มจะถอนชื่อได้จำนวน หนึ่ง แห่ง สำหรับสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรที่อยู่ระหว่างชำระบัญชีขั้นตอนที่ สามถึงสี่ ยกระดับขึ้นสู่ขั้นตอนที่ ห้า มีสหกรณ์ที่อยู่ขั้น สาม ซึ่งสำนักงานสหกรณ์จังหวัดชลบุรี ได้ดำเนินการจัดประชุมติดตามความก้าวหน้า การชำระบัญชี ระหว่างผู้ชำระบัญชีและผู้สอบบัญชีแล้ว การแนะนำส่งเสริมการใช้แอปพลิเคชันของสหกรณ์ กรณีสหกรณ์ที่มีทุนดำเนินงานมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท มีการใช้แอปพลิเคชันแล้วจำนวน ยี่สิบสอง แห่ง จากทั้งหมด ยี่สิบหก แห่ง คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสี่จุดหกสอง กรณีสหกรณ์ที่มีทุนดำเนินงานต่ำกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท มีการใช้แอปพลิเคชันแล้วจำนวน ยี่สิบหก แห่ง จากทั้งหมด เจ็ดสิบหก แห่ง คิดเป็นร้อยละ สามสิบสี่จุด สองหนึ่ง สหกรณ์ที่มีผลการดำเนินงานขาดทุนสะสม มูลค่าหุ้นติดลบ จังหวัดชลบุรีมีสหกรณ์ที่มีผลการดำเนินงานขาดทุนสะสมจำนวน สิบเอ็ด แห่ง เป็นสหกรณ์ที่มีมูลค่าหุ้นติดลบจำนวน ห้า แห่ง กลุ่มตรวจการสหกรณ์ได้แนะนำส่งเสริมให้จัดทำแผนปรับปรุงการดำเนินงาน และติดตามการดำเนินงานเป็นประจำทุกเดือน และมีสหกรณ์แจ้งความประสงค์ในการขอความช่วยเหลือจำนวนหนึ่งแห่ง ซึ่งนายทะเบียนสหกรณ์ได้มีการแต่งตั้งคณะตรวจการสหกรณ์เข้าไปช่วยเหลือแล้ว การจัดทำงบการเงินประจำปีและส่งให้ผู้สอบบัญชีได้ภายใน สามสิบ วัน สหกรณ์ปิดบัญชีได้ภายใน สามสิบ วัน จำนวน แปดสิบเก้า แห่ง คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเก้า ปิดบัญชีได้เกินกว่า สามสิบ วัน จำนวน เจ็ด แห่ง คิดเป็นร้อยละ เจ็ด และปิดบัญชีไม่ได้จำนวน สาม แห่ง คิดเป็นร้อยละ สาม ทั้งนี้มีสหกรณ์หนึ่งแห่งที่อยู่ระหว่างจัดทำงบ กลุ่มเกษตรกรปิดบัญชีได้ภายใน สามสิบ วัน จำนวน ยี่สิบสอง แห่ง คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบห้าจุดเก้าหก ปิดบัญชีได้เกินกว่า สามสิบ วัน จำนวน หนึ่ง แห่ง คิดเป็นร้อยละ สี่จุดสามสี่ สหกรณ์กลุ่มเกษตรกรที่ไม่สามารถรับรองงบการเงินในที่ประชุมใหญ่สามัญประจำปีได้ภายใน หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน จังหวัดชลบุรีมีสหกรณ์ที่ไม่สามารถรับรองงบการเงินในที่ประชุมใหญ่สามัญประจำปีได้ภายใน หนึ่งร้อยห้าสิบ วันจำนวน สาม แห่ง สหกรณ์ที่ยังไม่สามารถประชุมใหญ่ได้เลยจำนวน สอง แห่ง เนื่องจากหยุดดำเนินกิจการ สี่ การพัฒนาบุคลากร สำนักงานสหกรณ์จังหวัดชลบุรีดำเนินการดังนี้ หนึ่ง การพัฒนาตามแผนพัฒนาสมรรถนะรายบุคคล มีข้าราชการและพนักงานราชการดำเนินการจัดทำแผนครบทุกราย และได้เข้ารับการอบรมตามแผน อยู่ระหว่างการรวบรวมและสรุปผล สอง การจัดทำองค์ความรู้และนวัตกรรม สำนักงานสหกรณ์จังหวัดชลบุรี ได้คัดเลือกและดำเนินการ เรื่อง แนวทางการจัดทำและการขับเคลื่อนแผนกลยุทธ์สำหรับสหกรณ์ ห้า การกำกับ ติดตาม การแนะนำส่งเสริม และการแก้ไขปัญหาสหกรณ์โคนมของสำนักงานสหกรณ์จังหวัด จังหวัดชลบุรีมีสหกรณ์โคนมหนึ่งแห่ง ได้แก่สหกรณ์โคนมบ้านบึงจำกัด ซึ่งการลงพื้นที่ตรวจสอบปริมาณน้ำนมดิบ พบว่าสหกรณ์รับจากสมาชิกโดยเฉลี่ย สาม วัน ปริมาณน้ำนมดิบ สองจุดเก้า ตันเศษ และรับจากศูนย์อื่น โดยเฉลี่ย สาม วัน หนึ่งจุดแปด ตันเศษ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดชลบุรี ขอขอบคุณ ท่านผู้ตรวจราชการกรมส่งเสริมสหกรณ์ เขตตรวจราชการที่ แปด และ เก้า ที่กรุณาให้เกียรติมาตรวจเยี่ยม และให้แนวทางการปฏิบัติราชการ พร้อมทั้งให้กำลังใจบุคลากรในการปฏิบัติงาน เพื่อให้เป็นไปตามแผนการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอบคุณค่ะ